สวัสดีครับ ผมจะมาสอนโหลด YouTuber ครับ สามารถฟังไม่มีโฆษณาเลยนะครับ เดี๋ยวหยุดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาทำกัน คือคลิปผมมันได้ผู้ติดตามเยอะแล้วไง เนี่ยครับ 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 ผมก็อัดคลิปไปมา มีช็อต มีทั้งวิดีโอครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาสอนโหลด YouTube เลย เอ้ย สอนโหลด YouTuber เลยนะครับ มาเริ่มโหลดกันเลย อย่างแรกทุกคนก็พิมพ์คำว่าอันนี้เลยนะ แต่ผมจะสอนพิมพ์นะฮะ ยอยักษ์ สระอู ทอทหาร สระอู ปอปลา สระเอ บอใบไม้ สระเอ ใบมอ บอใบไม้ แล้วก็สระอ รอเรือ การันต์ แล้วทุกคนก็จะได้อันนี้นะฮะ ทุกคนอย่าโหลดอันนี้นะ บางคนโหลดผิดนะฮะ แต่ถ้าใครอยากโหลดเกมเพิ่มเติมก็โหลดมาเลยนะฮะ บ๊ายบาย วู้